นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธรรมะสำหรับผู้เจ็บไข้ ผู้เจ็บไข้ได้รับทุกข์ เมื่อได้ฟังสัญญา 10 ประการแล้ว ความเจ็บไข้อันเป็นทุกข์นั้น ก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะ และถ้าไม่ละธรรม 5 อย่างนี้ ก็จะทำให้แจ้ง เจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติได้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่กูตาคารศาลา ป่ามหาวัน ใกล้เมืองเวสาลี ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค เสด็จออกจากที่เล้นในเวลาเย็น เสด็จเข้าไปที่ศาลาภิกษุไข้ ได้ทรงเห็นภิกษุรูปหนึ่ง ที่ทุรพลเป็นไข้ แล้วประทับนั่งบนอาสนะที่เขาตกแต่งไว้ ครั้นแล้วได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไข้ผู้มีกำลังน้อยรูปใด ไม่ละจากธรรม 5 อย่าง เธอพึงหวังผลอันนี้ได้ คือเธอจะทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงแล้วแลอยู่ ต่อกาลไม่นานเลย ธรรม 5 อย่างอะไรบ้างเล่า 5 อย่างคือ 1. เป็นผู้พิจารณาเห็นความไม่งามในกายอยู่เป็นประจำ 2. เป็นผู้ที่มีการกำหนดหมายความเป็นปฏิกูลในอาหารอยู่เป็นประจำ 3. เป็นผู้ที่มีการกำหนดหมายความไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวงอยู่เป็นประจำ 4. เป็นผู้ที่มีการกำหนดหมายความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอยู่เป็นประจำ 5. มีสติอันตนเข้าไปตั้งไว้ดีแล้วในกาย แล้วเห็นการเกิดดับในภายใน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไข้ผู้มีกำลังน้อยรูปใด ไม่ละจากธรรม 5 อย่างเหล่านี้ เธอพึงหวังผลอันนี้ได้ คือ เธอจะทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงแล้วแลอยู่ ต่อกาลไม่นานเลย สัญญา 10 ประการ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล ท่านพระคิริมานนท์อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ครั้งนั้นแล ท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระคิริมานนท์อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคได้โปรดอนุเคราะห์เสด็จเยี่ยมท่านพระคิริมานนท์ยังที่อยู่เถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกษุคิริมานนท์แล้ว กล่าวสัญญา10 ประการแก่เธอแล้ว ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือ ภิกษุคิริมานนท์ฟังสัญญา10 ประการแล้ว อาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะ สัญญา10 ประการนั้นคือ อนิจจสัญญา อนัตตสัญญา อสุภสัญญา อาทีนวสัญญา ปหานสัญญา วิราคะสัญญา นิโรธสัญญา สัพพโรเกอนะพิรตสัญญา สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา อานาปานสติ อานนท์ ถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกษุคิริมานนท์แล้วกล่าวสัญญา10 ประการเหล่านี้แก่เธอแล้ว ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือ ภิกษุคิริมานนท์ฟังสัญญา10 ประการแล้ว อาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะ สาธุ